วันนี้เราจะมาสอนวิธีสนทนาง่ายๆกับ Taxi นะคะ เวลาเราอยากจะไปตลาดหรือว่าอยากจะไปเที่ยวห้างที่ไหนนะคะ เราก็แค่บอกที่อยู่ที่จะไปให้เขาใช่ไหมคะ โดยอาจจะเรียกจากแอปแอปเอ่อคนที่อยู่เกาหลีก็จะใช้แอป Kakao ใช่ไหมคะ ส่วนหรือไม่ก็ยืนโบกใช่ไหมยืนโบก Taxi แล้วก็สนทนาใช่ไหมคะ บางคนไม่กล้าสนทนาใช่ไหม วันนี้เราจะเอาบทสนทนาง่ายๆมาฝากนะคะะพูดว่ายังไงไปดูกันค่ะ ถ้าเราอยากจะไปห้างสรรพสินค้าล่ะคะ เราจะพูดว่าอะไรคะ 백화점에 가줄래요 ไปห้างสรรพสินค้าไหมคะ 백화점 ห้างสรรพสินค้า A ตัวชี้สถานที่ใช่ไหมคะ 가แปลว่าไปนะ 줄래요 มาจาก 주다นะคะ รากศัพท์คือ 주다นะ เป็นไวยากรณ์บวก 으리래요นะคะ ซึ่งเราจะเรียนใน part ถัดไปนะ วันนี้เรามาเรียนบทสนทนากันก่อนอ่ะถ้า Taxi บอกว่าขึ้นมาเลยครับ เขาจะพูดว่าอะไร 타세요 타세요นะคะ แปลว่าขึ้นมาเลยนะคะอ่าแล้วไงต่อ เราก็ยื่น รูปภาพหรือที่อยู่ที่เราจะไปให้ Taxi เราจะพูดว่าอะไรคะ พูดว่าอะไร วันนี้เรามาเรียนประโยคสั้นๆ ง่ายๆจำง่ายๆก่อนนะคะอ่ะ 이 주소로 가세요 이 주소로 가세요 ไปที่ที่อยู่นี้หน่อยค่ะ ไปที่ที่อยู่นี้ค่ะอ่าประมาณนี้นะคะ แล้วพอถึงพอถึงที่หมายเราจะพูดว่าอะไร ลงตรงนี้พูดว่าอะไรคะอ่าเราจะพูดว่า 여기에 세워 주세요 여기에 세워 주세요 여기에 세워 주세요นะคะอ่าจอดตรงนี้ค่ะ จะลงตรงนี้ค่ะ กรุณาจอดตรงนี้ค่ะอ่าเป็นไงคะ เป็นไงคะ แค่เตรียมตัวเตรียมที่อยู่เตรียมสถานที่หรือรูปภาพที่เราจะไปให้ Taxi ดูนะคะ แล้วพูดตามที่พี่น้ำบอกนะคะ รับรองว่าสื่อสารไปไหนในเกาหลีได้อย่างสะดวกสบายแน่นอนค่ะ งั้นฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจบ้านหนังสือด้วยนะคะ และใครสนใจเรียนพูดเกาหลีเป็นเร็วโต้ตอบทันใจแบบนี้นะคะ ยังเปิดรับสมัครเรียนอยู่นะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเราก็มีคลิปที่อัดไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งสามารถย้อนทวนดูได้ตลอดเวลาเลยนะ แล้วพบกันในคลาสค่ะ 안녕อ๋อเกือบลืมเลยค่ะ สิทธิพิเศษชีตประกอบการเรียนส่งฟรีถึงบ้านเลยนะคะ มี สอง เล่มนะ เล่ม หนึ่ง กับเล่ม สอง นะคะ มีแบบฝึกหัดแบบจุใจให้ลองทำฝึกปรือกันไปเลยนะคะ รับรองว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนค่ะ แล้วแล้วพบกันในคลาสนะคะ 안녕.